เอาละครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ผมกับ USB 3 2 1 นะครับ วันนี้เราจะมาลง Challenge ให้ถึงเลเวล 40 ถึง 41 สำหรับใครที่กำลังติดตามอยู่ก็ขอให้ติดตามต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ Let's go อ่ะเราจะมาเริ่มจากการ ดูของก่อนเลยนะครับ ของของเราจะเป็นของที่ มีงบประมาณที่จำกัดแล้วก็มี ไม่ได้ใส่ฮิตลงมาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะตีไม่ค่อยแรง เพราะฉะนั้นเราจะเน้นในการจับศัตรูเพื่อให้ได้ค่าเลเวลในสูงที่สุดเท่าที่เราทำได้ และ คาดการณ์ไว้ว่าจะได้ถึงเลเวล 40 ถึง 41 เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ นี่คือของของเราที่เราจะลงดันในวันนี้ และเราที่สำคัญของเราในวันนี้มีบอร์ดสับครับ Let's go.
แค่หัวใจไว้กับตัว <laughs> แค่นั้น ไป ลุย ไม่รู้ว่าผมจะได้50หรือเปล่านะ ไป เริ่มกันเลยฮะ ยาวๆครับผม enjoy สายที่ผมเล่นนะฮะ ก็คือเป็นสายแซมโบ้นะครับผมก็จะมีมึนหน่อยๆ เพราะฉะนั้นจะได้เปรียบตรงที่ว่าเวลาเจอศัตรูอะไรอย่างเงี้ย จะมึนหน่อยๆนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะดูเดือดอยู่นะ เราก็พยายามเล่นไปเรื่อย พอเวลามานับแล้วอย่างงี้ก็ อีได้เรื่อยๆ <laughs> อีไปได้เรื่อยๆอ่ะ จนกว่ามันจะไอเนี่ย แซมโบ้นี้ก็ได้เปรียบไหมมันก็ได้เปรียบนิดเดียวนะ ถ้าถามว่าในวงกว้างแล้วเนี่ย ผมว่าในตอนนี้เป็น ฮับกิโร่จะได้เปรียบมากกว่านะครับ แต่ก็ ฮับกิโร่ก็มีท่ามึนนะ ลงดีท่ามึน แล้วก็ท่าของเราก็ลงดีก็มึนเหมือนกัน ในส่วนนี้ผม ไม่เน้นฮิตเลยนะครับ ไม่มีฮิตนะฮะ มีแต่ จับล้วนๆนะ ผมเล่นสายจับเห็นไหมฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาผมจับเนี่ย จะแรงมากๆ แรงสุดๆ เฮ้ย เฮ้ย เน็ต เน็ต <laughs> เฮ้ย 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 เน็ต เน็ต <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเน็ต มันเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เซิร์ฟ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่น่าจะเป็นที่เน็ต น่าจะเป็นที่เซิร์ฟอ่ะ <laughs> อย่านะเซิร์ฟ อย่าพึ่งนะ <laughs> อย่าพึ่งนะ ไม่เอานะ เฮ้ย เอาว่ะ แป๊บเดียวมาถึงเวล7แล้วฮะ ก็กะว่าจะเอาให้ถึง ถึงสัก เลเวล50อะนะฮะไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ก็ ภาวนาให้ถึงอะเราจะได้รู้ด้วยนะฮะว่าในนั้นมันมีของอะไรบ้างนะครับ โอ้ยจ้า เราจะไม่เสียเลือดสักแอะนะครับ หวังว่าจะทำได้เปล่า <laughs> ทำไม่ได้หรอกนะฮะ มันก็ต้องเสียเป็นบางครั้งบางคราวเลยเวลาเจอกับบอสโหดๆอะไรอย่างเงี้ย เจอกับ ตัว NPC ที่โหด แต่ตอนนี้ยังไม่โหดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ ตัดขาไปเรื่อยครับ ประมาณ20มั้งประมาณ ถึง20นี่แหละ20ปุ๊บก็จะโหดขึ้นมาทันทีเลย พวก10พวกอะไรอย่างเงี้ยยังจิ๊บจ้อยอยู่ฮะยังสบายชิวๆนะฮะยังเล่นไปได้เรื่อยๆ แต่พอ20นี่เริ่มตึงมือแล้วอ่ะ10นี่เริ่มตึงมือเหมือนกันนะ เนี่ย <laughs> เริ่มตึงมือเหมือนกันนะ เริ่มตึงมือเหมือนกันนะ เริ่มตึงมือตั้งแต่10เลยว่ะ <laughs> พอ20นี่คือก็ตึงพอสมควร อ้าวไอ้นี่ เป็นเซิร์ฟเดียวนะเซิร์ฟเดียวที่บวกยากที่สุด <laughs> ไม่รู้ว่ามันเปอร์เซ็นต์ในการ drop บวกมันเท่าไหร่นะ แต่มันค่อนข้างที่จะบวกยากพอสมควรนะฮะ เซิร์ฟเนี้ย เอาแล้วไงกู ไปแล้ว1ชีวิตฮะเรามีทั้งหมด5ชีวิตนะฮะ5ชีวิตเราก็จะรีบไปแบบไวๆเลยแล้วกัน หมดไปแล้ว1ชีวิต ในด่านที่20พอดี22นะ มันมีหลายอย่างนะบั๊กในเกมอ่ะคือยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ผมก็เข้าใจนะเพราะว่ามันเป็น source code เก่าแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเกมเก่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจกันไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้น ผู้เล่นใหม่อาจจะแบบมีหัวเสียกันบ้างนะฮะว่าทำไมมันบั๊กเยอะจังเลยอีแล้วกันอะ <laughs> รำคาญ2ตัวนี้ว่ะ จะถึง30แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะถึง30แล้ว เชี่ย29กูตายแน่เลยว่ะ <laughs> ขาโพเต็มเลย เหี้ยแม่งดูดิขายาวมากไอ้พวกเนี้ย ดูขามันซะก่อนโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเริ่มรำคาญแล้วว่ะ เลือดหายไปครึ่งหลอดอ่ะกับคาโปอ่ะโอ้โห ตายแน่โอ้โห เชี่ย เจอโรถว่ะ30ไอ้ อับปับปับปับเอา กูหลบหนีอีมได้ยังมาเจอนี่มึงอีก โอ้ W อีกเหรอ โอ้โห จะพยายามนะ โอ้โห มันล็อกหลบฮะ โอ้โห หมดไปแล้ว2หัวใจกู เยี่ยม มึง เฮ้ย รถอันนี้โหดกว่ารถนั้นว่ะ โหดจริง โหดจริง รับประกันเลย ไม่เหมือนในซับวีอ่ะ อันนี้แม่งโหดกว่า ขาแม่งยาวกว่าไงประเด็น เนี่ย ตัวแม่งใหญ่กว่าด้วย โอ้โห แล้วรำคาญกว่าด้วยนะ อี skill รัวๆเลย โอ้โห เฮียทำอะไรเขาไม่ได้เลย อือหือ อือหือ อือ ยากยากยาก ยากจริงนะฮะ30คือแบบ เจอรถอ่ะ ตึงมือ กำลังตึงมือ เชี่ย ตึงมือจัด ตึงเจ็ด หัก 5,000 กูยังหักไม่เข้าเลยยังเคของไม่ถึง <laughs> ของไม่ถึงว่ะ ของหักไม่ถึง ได้แค่เนี้ย เอาแค่นี้ไปก่อนละ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนอะ <laughs> เพราะมันได้แค่นี้ทำไงได้ โอ้โห พี่อ้วน พี่อ้วนนี่ต้องลงดีหลังฮะ แม่งเอ้ย หักไปเลย ปิ้ว เอ้ย ดันไงกูว่าแล้ว ไอ้ขายาวเฮ้ย ปัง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  โอ้โห กูจะเอายังไงกับพวกมึงดีเนี่ย ไอ้ ตายไปแล้ว เอา ไอ้38แล้วครับ <laughs> จะ40ไหมวะเนี่ย เริ่มหนักอยู่นะ เริ่มตึงมือนะ โอ้โห เชี่ย เชี่ย เฮ้ย จะอี เฮ้ยจะปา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 ตอนช่วงเวลาเราจับมันไม่สามารถ ครับ กูกำลังจะบอกเลยว่ามึงไม่สามารถยิงกูได้ แล้วมึงก็ยิงกู เดี๋ยวเอาเซิร์ฟจ้าเซิร์ฟฮัลโหลฮัลโหลเซิร์ฟเป็นยังฮัลโหล โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูเดินไม่ได้ เดินไม่ได้โอ้ยเซิร์ฟ ฮัลโหล เซิร์ฟ ฮัลโหล เดินไม่ได้เอ้า ไม่เป็นที่เน็ตนะเป็นที่เซิร์ฟนะ ฮัลโหล เนี่ยตอนเที่ยงคืนอ่ะจะชอบเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแม่งเที่ยงคืนพอดีเลยเนี่ย <laughs> แล้วกูทำอะไรได้อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน ยิงกูเลยอ่ะถ้างั้นนะอ่ะกูตายเลยก็ได้อ่ะ โอ้โหเซิร์ฟ โธ่เซิร์ฟเอ้ย เซิร์ฟ พอเที่ยงคืนปุ๊บมันปรับอะไรไม่รู้อ่ะแต่คือแบบ ไม่รู้อ่ะ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหแล้วกูก็มาถ่ายตอนเที่ยงคืนเนาะ สบายแหละ สบายละกูอ่ะ <laughs> เยี่ยมไปเลยเซิร์ฟ โอ้ สุดท้ายแล้วครับ ดอง สุดท้าย หมดแล้ว แม่งเอ้ย เรียบร้อยเลย แม่งบิน เยี่ยมเยี่ยมไปเลย รอดที่41วะ แม่งไปไม่ถึงไหนเลย อ้าวได้4อัน ที่ยังไม่ได้ เฮ้ยได้3อันว่ะ เฮ้ย 150,000เฮ้ย 200,000แล้ว ยังไม่บวก10เลยนะฮะ ยังไม่มีบวกเลยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้เท่านั้นแหละนะครับ เอาเท่านั้นไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวจะมาแก้แค้นคืนนะครับ เราค่อยมาทำในส่วนที่เรามาค้างคากันไว้คลิป EP หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้แหละนะครับผมบ๊ายบายนะฮะเจอกัน EP หน้านะครับพ่อ